คนเดียวก็เล่นได้สนุกใหญ่ นำโชค นำโชค <laughs> รู้จักชื่อตัวเองแล้วนำโชค แม่ไปทำงานนะ นำโชค เออเออ อะไรอ่ะ แม่ไปทำงานนะลูก ไม่ได้อะไร ร้องทำไมอืม อืมอืมอืม แม่ไปทำงานแล้วลูก บายบาย เดี๋ยวเจอกัน5 ทุ่ม นะ เออ อยู่ตัวเดียวก่อนนะลูก นะ อืมอืมอืม บายบาย